ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบนะฮะกับโปรโมชั่น Flash Deal นะฮะ ซึ่งจะมีตั้งแต่วันนี้ฮะถึง เอ่อ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะของทาง ดีแทค นะฮะ ด้วย เอ่อ โปรว่า Flash Deal เก้าจุดเก้า นะฮะ ก็คือซื้อเครื่องแค่ เก้า บาทนะฮะ หรือเริ่มผ่อนเพียงราคา เจ็ดสิบหก บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมี สาม รุ่นที่น่าสนใจนะฮะ ก็คือเนี่ยจะมี เอ่อ รุ่นนะครับ เขาเรียกว่าเป็น เอ่อ Redmi เก้า เอ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าชำระค่าบริการล่วงหน้า เจ็ดร้อย บาทนะฮะ หรือสามารถผ่อนได้เพียงเดือนละ เจ็ดสิบหก บาทนะครับ ก็ สิบ เดือน แล้วก็ว่า vivo นะฮะ วาย สิบสอง เอ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ให้ผ่อนนาน จ่ายล่วงหน้า หนึ่งพัน นะฮะ แล้วก็เริ่มผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งร้อยแปด บาทนาน สิบ เดือนเช่นกันนะครับ แล้วก็ Realme ซี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ชำระค่าบริการล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะฮะ ก็เริ่มผ่อนเพียง หนึ่งร้อยแปด บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดแพ็กเกจกันนะฮะ ว่ารุ่นเนี่ยแต่ละรุ่นมีอะไรยังไงบ้างนะฮะ ครับ เดี๋ยวต่อมานะฮะ มาดูนะฮะ Realme ซี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ตรงนี้ก็คือราคา เก้า บาทเช่นกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองมาดูนะฮะว่าราคาเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ เพราะว่าราคาเต็มอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ อ๋อ ผมเน้นย้ำนะฮะ ทุกรุ่นนี้ที่พูดมานะฮะ ก็คือสัญญาเพียง หก เดือนนะฮะ สำหรับย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยให้ติดต่อกับทาง dtac Call Center สอบถามสิทธิ์ท่านก่อนนะฮะ เพราะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับครับ ก็รุ่นนี้นะฮะ จะมีเพียงสีดำนะครับ ก็สวยงามเลยฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูต่อฮะว่าเป็นยังไงครับโอเคครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือจ่าย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็เพียงอันนี้จ่ายล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะฮะ ซึ่งเราสังเกตได้นะครับจากราคานะครับของแพ็กเกจแต่ละอันนะครับว่าอยู่ที่ท่านนะฮะเคยใช้ราคาเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันนะครับ ครับ ต่อมามาดูรุ่น vivo วาย หนึ่งสอง เอ นะครับ ราคา เก้า บาทเช่นกันนะฮะโอเค อันนี้มีแต่สีเขียวนะครับ อ้อ โทษทีครับ มีสีดำ สีเขียว สีฟ้าฮะ สีฟ้าหมดนะครับ ก็ตอนนี้เหลือแต่ดำกับเขียวนะฮะ ราคา เก้า บาท เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ โอเค อันนี้จ่าย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ ก็จะแพงกว่ารุ่นเมื่อสักครู่นี้ฮะ ที่แจ้งไปนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเหมาะกับใครฮะ เหมาะกับคนที่จ่ายเดือนละ สี่ถึงห้าร้อย นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าชอบรุ่น วาย หนึ่งสอง เอ นะฮะ แล้วก็คิดว่าเพิ่มอีกนิดนึง แล้วคิดว่าจ่ายไหวนะฮะ ตรงนี้ก็ซึ่งตรงนี้ผมบอกก่อนเลยฮะ สัญญา หก เดือนนะครับ ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรุ่นต่อไปกันครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรุ่นแรกเลยนะฮะ ก็คือ Redmi เก้า เอ นะครับ ก็คืออันนี้นะฮะ Redmi เก้า เอ นะครับ นี่นะฮะ ตามวงกลมสีแดงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นเบอร์เดิมย้ายค่ายนั่นเองนะฮะ ก็จะต้องติดต่อนะครับ ก็คือเป็นการย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ในเบื้องต้นนะฮะ ก็คือสามารถสอบถามสิทธิ์นะครับ ของตนเองก่อนนะฮะ ว่าท่านมีสิทธิ์ย้ายมาหรือเปล่านะครับ ก็โทรไปสอบถามที่ หนึ่งหกเจ็ดแปด นะฮะ เดี๋ยวมาดูนะฮะว่า Redmi เก้า เอ นะ ก็มีสีบลูนะฮะ สีกรี สีเทาแล้วกัน เรียกสีเทาหรือสีดำนะฮะ ก็มีสิทธิ์นะฮะในการเลือกของแถมตามใจครับ คือประกันจอแตกนาน หนึ่ง ปีนะฮะ โควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็ประกันเครื่องนาน สอง ปีนะฮะ แล้วก็ดูหนังฟรีนะฮะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าเป็นยังไงต่อ ว่าเขามีแพ็กเกจแบบไหนยังไงให้บ้างนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นนะฮะ ก็คือ จะต้องใช้นะฮะในการย้ายค่ายนะฮะ อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมาะกับใครนะฮะ เหมาะกับคนที่ นะฮะ เหมาะกับคนที่ใช้ บริการอยู่ประมาณเดือนละ สามร้อย นะฮะ ถึง สี่ร้อย นะฮะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็ถ้าใครนะครับ เอ่อ เรียกว่า โดนๆอย่างนี้นะฮะ รีบ รีบรีบเลยนะฮะ ก่อนสินค้าหมดนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูรุ่นต่อไปกันครับ ครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็คือภาพรวมของ เอ่อ มือถือใน สาม รุ่นนี้นะครับ จะมีราคาที่แตกต่างกันไปนะฮะ ซึ่งถ้าผมมองนะครับ ก็คือเนี่ย ตัวรุ่นของ เอ่อ Realme เก้า เอ นะครับ จะจ่ายรายเดือนเพียงนะฮะ อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ชำระล่วงหน้าก็คืออยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทนะฮะ หรือวันชำระเนี่ย อันแรกก็คือจ่ายเงินนะครับ ก็คือ เจ็ดร้อย ก็อีก เก้า บาทนั่นเองฮะ แล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับ ก็ผ่อนมือถือครับ เดือนละ เจ็ดสิบหก บาทครับ สิบ เดือนนะฮะ หรือ อ่ะมาต่อกันนะครับ หรือนะฮะ vivo นะฮะ วาย หนึ่ง สอง เอ นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือจ่ายอยู่ราคา หนึ่งพันเก้า บาทนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะฮะ ก็คือจ่าย Realme ซี ยี่สิบเอ็ด นะ จ่าย หนึ่งพันเก้า บาทเช่นกันนะฮะ ตรงนี้ก็คือเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับใครนะฮะที่สนใจรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถทำรายการผ่านทางออนไลน์ได้นะครับ แต่เป็นเบอร์นะฮะ ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะฮะ เน้นย้ำนะฮะว่าถ้าท่านนะบางทีอาจจะมี process ช้านะกระบวนการนั่นแหละ ก็โทรที่สอบถามที่ หนึ่งหกเจ็ดแปด นะฮะ ให้เขาว่าเออช่วยทำรายการให้ได้ไหมยังไงนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ก็ถ้ายังไงนะชอบคลิปนี้นะฮะ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ ก็ให้ไงรีบหน่อยนะฮะ Flash Deal ดีลดีๆแบบนี้นะฮะ ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ สวัสดีครับ